สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับไพ่นกกระจอกเนาะก็ หายไปนานนะครับ ก็มีงานยุ่งนิดนึง เนาะ ไม่นิดแหละ <laughs> วันนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับว่าเฮ้ยทำไมเราเก็บสีชุดหนึ่งคู่แล้วทำไมมันจบไม่ได้มันติดอะไรสีเหลืองๆแดงๆเนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ไปกินชาวบ้านไม่ได้ทำไมถึงกินชาวบ้านไม่ได้ ก็ เฉลยเลยก็คือ ติด no yaku กับ furiten นะครับ หลักๆที่ติดกัน ก็วันนี้จะมาบอกนะครับ วิธีแก้ แล้วทำไมถึงติดนะครับทำยังไงถึงแก้ได้ แล้วก็ทำไมถึงดันไปติดเนาะ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวขอเปิดภาพประกอบนิดนึง อันนี้เป็น mahjong โซนะครับ เป็นเกมสามารถ เกมไพ่นกกระจอก search ได้เลยเนาะ อย่างแรกนะครับก็คือคำว่า no yaku เนาะถ้าติดคำว่า no yaku ขึ้นมาเนี่ย มันจบไม่ได้นะครับ มันต้องรอให้ ยังไงอะจั่วไพ่มาจนหมดกองเนาะมันถึงจะจบแบบนั้นได้ แต่ไปกินชาวบ้านอะไรเงี้ยกินไม่ได้นะครับ แก้ยังไงนะครับ ถ้าติด no yaku เนี่ย ต้องมาดู yaku overview นะครับ ผมมีคลิปอยู่ มีเคยถ่ายไปแล้ว yaku อย่างง่ายๆ เนาะเดี๋ยว insert ท้ายคลิปไว้ให้นะครับ พูดง่ายๆ yaku เนี่ยเวลาจำนะครับ ก็คือไพ่นกกระจอกเนี่ยจะเอา4ชุด1คู่เนาะ หลักๆคือจำ4ชุด1คู่ แล้วขอเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องจำ yaku ให้ได้ด้วย yaku คือหน้าไพ่ที่ทำให้เราจบได้ นะครับ มีคลิปอยู่ไปดูได้นะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับ เล่นมือปิด เล่นมือปิด เล่นยังไงก็ได้นะครับ มือปิดยังไงก็ได้ แต่ถ้ามือเปิดเนี่ยก็ all simple ได้นะครับ อันนี้คือวิธีการแก้เนาะก็คือ ไปจบให้ได้โดย หน้าตาม ค่าพวกนี้เนาะ ส่วน อันที่สองนะครับ คือ furiten furiten มันเหมือน บทลงโทษอะไรอย่างหนึ่งเหมือนติดฟาวอะไรเงี้ยนะครับ ก็ furiten เนี่ยถามว่าติดแล้วจะทำไง ติดแล้วคือ ไปกินชาวบ้านไม่ได้นะครับ ก็คือไปลงชาวบ้านไม่ได้ ต้องรอซึโมะอย่างเดียว ก็คือรอจั่วแล้วก็จบให้ได้เนาะ ทำไมเราไปติด furiten เนี่ย furiten นะครับเขาแบ่งเป็น 3 ประเภทก็คือ 1 คือ discard furiten 2 temporary furiten 3 คือ riji furiten แล้วมันต่างกันไง 1 กรณีที่ 1 นะครับ ที่จะติด furiten ได้ก็คือการทิ้งไพ่นะครับ แล้วติดยังไงสังเกตเนาะอันนี้คือเขา 3ชุด1คู่แล้วนะครับนี้1ชุด2ชุด3ชุดนะครับ นี้1คู่เนาะรอทิ้ง S ไป แล้วก็รอ4ชุดเนาะรอชุดที่4ก็คือ2กับ3รอ1กับ4นะครับ แล้วดันติด furiten คือยังไงเอาอยู่ดีๆสีแดงมาเฉยเลยติด furiten เพราะว่านะครับสังเกตนะครับ คือเขาทิ้งไก่ไป ทิ้ง1ไผ่นะครับ คือ discard furiten เนี่ยจะติดได้ก็ต่อเมื่อเราไปทิ้งตัวที่ เรารอตัวที่เราทิ้งนะครับอันนี้ก็คือรอ1กับรอ4เนาะ บังเอิญรอ1กับรอ4แล้วดันทิ้ง1ไปละ เพราะงั้นเนี่ยเราก็จะติด furiten เนาะก็คือจะจบไปกินเขาไม่ได้ ทางแก้ยังไงนะครับก็คือทิ้ง2ทิ้ง3ไปก็คือไปเก็บชุดนี้ใหม่ไปเก็บชุดนี้ใหม่นะครับ มันรอ2ขานะครับมันยังไงมันก็ติดทั้งหมด furiten เนี่ย เพราะงั้นเนี่ยต้องระวังด้วยเวลาทิ้งอย่าไปรอตัวที่เราเคยทิ้งไปแล้วเนาะอันนี้คือเรื่องที่1ของ furiten อันที่2นะครับเป็น temporary furiten temporary furiten เนี่ยก็คือเวลาเราลงชาวบ้านเขาได้แล้วเนี่ย เราดันไม่กิน เหมือนสมมุติเล่นกับเพื่อนเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยเพื่อนเราทิ้งอันนี้มาเรายังไม่อยากกินเพื่อนแบบอย่าไปกินคนอื่นแทนอะไรเงี้ย มันจะติด furiten นะครับเพราะว่า มันไปลงไม่ได้ละ ไม่ไปลงเขาเนี่ยจะติด furiten นะครับทางแก้ก็คือโละไพ่ชุดนั้นออกโละไพ่ตัวที่รอกินเนี่ยออก แล้วก็เก็บรอเก็บใหม่ มันต้องติด furiten นะครับไม่งั้นมันโกงมากเพราะว่าเช่นสมมติว่าเราหัวกันสมมติ คนด้านขวาเราเนี่ยทิ้งมาแล้วเราไม่ลงนะครับ แล้วคนข้างหน้าเนี่ยเราทิ้งตัวตามไอ้นี้มาปุ๊บ เราไปลงแทนเนี่ย เขาบอกเฮ้ยแล้วทำไมลือไม่ไปลงคนนี้ก่อนถูกปะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันทำให้การทิ้งตามเนี่ยได้ผลนะครับเวลาเล่น defense ก็คือทิ้งตามคนด้านซ้าย ทิ้งตามคนก่อนหน้านะครับก็จะปลอดภัยเนาะ ก็เพราะงั้นเลยต้องติด furiten นะครับ อีกอย่างง่ายๆนะครับ ริจิ furiten ริจิ furiten เหมือนกันนะครับก็คือประกาศริจิแล้วแต่ว่า ไม่กินเพื่อนเงี้ยไม่กินคนนี้นะครับก็จะติด furiten แต่อันนี้แก้ไม่ได้นะครับเพราะประกาศริจิไปแล้วเนี่ยมันจะทิ้งตัวที่จั่วเท่านั้น furiten เนี่ยแก้ได้2ทางนะครับ ก็คือ1ก็คือจั่วซึโมะได้เองเนาะ ไม่ต้องไปกินชาวบ้านนะไม่ต้องพึ่งชาวบ้านทิ้งมาจั่วได้เองซึโมะอันนี้ก็โอเค อย่างที่2ก็คือทำลายหน้าไพ่ที่เรารอมานะครับสมมติอันนี้รอ8ใช่ปะอันนี้ก็ต้องไปรอตัวอื่นแทนละ ต้องไปรอ2แทนเนี่ยก็ทิ้ง8ให้หมดปับปับปับ แล้วก็เก็บอีกชุดกับ เก็บ2แทนนะครับต้องไปเก็บชุดนั้นใหม่เนาะ แต่ริจิ furiten เนี่ยไม่ได้นะครับริจิแล้วก็ต้องตั้งมั่นนะครับกินเลย แก้ง่ายๆนะครับ2อย่างของ furiten ก็คือ กินได้กินไปเลยเนาะไม่ต้องไปรอกินคนนู้นไม่ต้องมาลีลานะครับง่ายๆเนาะ เพราะงั้นเนี่ยก็ จบแล้วนะครับ การที่ไปกินชาวบ้านไม่ได้1คือ no yaku 2คือ furiten ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกดอะไรก็ได้นะครับกดไปเถอะ <laughs> ก็วันนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันใหม่นะครับก็บ๊ายบาย see you.